っと早く君の場所へ祈る声がこだまし続ける。痛みこらえ進む意味を探す今加速してく。
อ่าสวัสดีด้วยนะครับ อยู่กับผมไปเทพซ่านะครับแคทไปเทพซ่า Catation ไอ้เหี้ยแม่งตั้งนานกว่าจะได้พูด channel ตัวเองตั้งแต่ cast มาไม่เคยพูดเลยเนี่ย ตอนนี้อยู่กับผม ในเกม Minecraft เซิร์ฟ Pixelmon นะฮะ แล้วก็อยู่กับนนท์แล้วก็มาร์กนะฮะ เหมือนเดิม
สวัสดีครับ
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 อ่ะวันนี้มาหาอีวีกันนะฮะ ก็ไม่ไกลไม่ไกลจากที่เราหาเรียวรุเมื่อก่อนก็อยู่ข้างๆกันนี่เอง
<laughs>
<laughs> ก็ฝั่งนี้ก็เป็นป่าไม้ขาวฝั่งนี้ก็เป็น Extreme Hill นะฮะ อีวีเกิดป่าไม้ขาว แต่ part นี้เรามาหากันเฉยๆยังไม่ได้กลายร่างนะมั้งเนาะ
อ่าอ่า
ค่อยกลาย part หน้าเนาะโอเค
พวกรู้มันอยู่ที่
ก็ มาร์คอีวีนี่เกิดเฉพาะตอนเช้าใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอ
อ่าฮะ
แล้วตอนกลางคืนมันไม่เกิดอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
มันนอนอยู่
ใช่เหรอ มั่ว
อ่ะใช่
อ่า
เสียงอีวีก็จะร้องว่า อะไรนะอีอีอีวี
อีอีวี
สักอย่าง นึกว่าโปเกมอนอะไรเห็นแปลกๆแค่ดอกไม้นะฮะ ก็ ยังไม่มีนะฮะ ทำไมต้นไม้เป็นงี้วะ เสียงตูดๆเมื่อกี้ก็เสียงไอ้ตัวต่อนี่ฮะ มาร์คช่วยพี่หาเลยดิ พี่ไม่เก่งเลยหาอีวีในป่า
ช่วยหาอยู่เนาะ
ดีเบิลดีเบิล ใช่นี่วะ ไม่ใช่หรอก
อยากได้ใช้นี่กลับบ้านสักตัว
ใครแล้วน่ะ นนท์สร้างแล้วไม่เอาใส่หัวนนท์ฮะไม่เอาหัวใส่วะ
ลืมไว้ที่บ้าน
มีลืมไว้ที่บ้านด้วยนะ เดี๋ยวไปโดแป๊บ
ใจเย็น
<laughs> ยูยเกิดยากไหมมาร์ค
ยากพอสมควร
ประมาณไหน
ก็ หาก็หลายวัน
หลายวันเลยเหรอ
ไม่นานเท่าไหร่
ไงแน่วะเนี่ย
ขอเจอสักสามสี่ตัวเถอะ
เจ็ดธาตุครับเจ็ดธาตุ
เออเจ็ดธาตุ มันเจ็ดเหรอวะธาตุธาตุที่เจ็ดมันมาแล้วบ้าง มีธาตุอะไรวะอีวี normal ไฟ
ไม่รู้อะ
น้ำ น้ำแข็ง พืช ธาตุมืด แล้วก็ธาตุตอนกลางวันใช่ไหม ธาตุตอนกลางวันเขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่รู้
เคยรู้เลยบ้างวะอะ เคยรู้อะไรมั่ง
อยากได้ท่า fairy อะ fairy
แฟรี่มันยังไม่มากูอยากได้เฮีย อย่าพูดให้อยากเลยวะ
Fairy
เอ้ยเสียงอะไรวะ Enderman มามันขี่นกเหล็กเลยเหรอ
Yes sir ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว
สอยแล้วก็
สอยหนังกระติกดิหนังกระติกนนหนังกระติกดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวขี่ลิซดอนโชว์คลิปต่อไป
เออมีคนตกน้ำว่ะ
เอาบล็อกไปบล็อกไป เอาบล็อกไป
นี่มีทางขึ้นอยู่มีทางขึ้นอยู่ ใครทำอะไรวะ
ต่อบล็อกเล่น ชีวิต
เฮ้ยสบายเนาะ เฮ้ยมาพี่ได้ยินเสียงแวบๆว่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงเหมือนอีวี
ไม่มีหรอก หรือมีไม่รู้
นกเมฆ
แป๊บนึง
หาดิหาดิไม่มีหรอกตอนนี้
หลุด มันแหลกมันแหลกมันแหลก เคยได้ยินเสียงแต่ไม่มีตัว
กรรม
ไม่มีอ่ะโหเพี้ยน
เอ่ อเอ้ย
โหเพี้ยนแล้ว
ใครแล้วน่ะ เฮ้ยเจอบอส แป๊บนึงใส่พี่แชงวะ
เอ้ยบอสอยู่ไหน
อย่าอย่าอย่ายุ่งอย่ายุ่งหายไปไหนแล้ว มาร์คบอสหาย
บอสอยู่ไหน บอสอยู่ไหนบอส บอสอยู่ไหน
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเจอเจอบอสแล้วเจอบอสแล้วครับ
เฮ้ยเจอแล้วตัวฟ้า
ไหนวะ
เฮ้ยไอตัวไอตัวนี้มัน warp ได้ครับ
เออตัวนี้วาร์ปได้มาเดี๋ยวดิ
วับได้เอ๊ะแต่ของกูมันบินได้อ่ะ
หลังหลังหลัง ปาก่อนดิปาก่อนเดี๋ยวเพิ่งเดินไปหามัน
ไม่ต้องปานี่เป็นไงฉลาด
อืม เอาโอ้โห
อุ้ยแม่งตีหลุดครับ
เกือบตายอะไรวะเนี่ย
จะเอาไหม
เดี๋ยวนะ โอ้โหคือมันแบบมัน teleport ได้รัวเลยนะครับ ก็คือยาก
ก็อย่าเข้าไปใกล้มันดี
ปาก่อนนะ ไปบนแล้วนะ
ก็คือ ยากกว่าตัวบินของไปเทปซ่านะครับ
พอใจป่ะ ข้างหลัง
มึง มึงพูดเหมือนมึง cast เกมแข่งกับกูเลยเนาะ
เฮ้ยโดนแล้ว ขอทีเดียวตาย
ใช่มันน่ะตีมึงทีเดียวตาย
เอ้ยมันแบบมันมันแบบเด้งออกตลอดเวลาเลยอ่ะแบบ
อะไรเด้งวะ
มันหนี
มันหนีมันหนีมันหนีมันมีท่าหนีอยู่ตอนนั้นน่ะ
เด้ง อยู่ไหนวะอยู่ด้านบน
มาพี่ไปหาป่าฝั่งนู้นดีกว่าป่าฝั่งนี้ไม่ค่อยมีหรอกไปหาฝั่งนู้นไป
เอ้ยแถวนี้เกิดเยอะนะผม
เอ้ย
หาแถวนี้แหละไม่เอาแล้วพี่มันมามาไม่เอาแล้วพี่
หืม
โอเคเดี๋ยวจัดเอง
จัดเลยพี่ตามสบาย ขี้เกียจตามแล้วปวดตา อ่าตอนนี้พี่ไปอยู่ไหนครับ
ตกหลุมครับอยู่เครื่องฮิวครับ
ไปคนเดียวไปตะไกล
ไม่ฮิวนะครับบอสตบลูเกียเกือบตายอ่ะโอ้โห
โอ้ลูเกียเสียชื่อเสียง
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
โอเคทีเดียว
ทำไมลูเกียมันลงธาตุน้ำไม่ได้วะไม่เข้าใจ อยากให้ลูเกียเอาธาตุลงธาตุน้ำได้อะ
พี่ไปลงค้างน้ำแข็งได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ของพี่มันไฟอิงพลังจิต
แล้ว แล้วมันไปอยู่ดีไปเกิดดิโบเชียนทำไมอ๋อไม่เข้าใจวะ
อะไรนะ
แต่มันไปเกิดดิโบเชียนเนาะมันก็เหมือนธาตุน้ำอ่ะ
ก็มันเป็นธาตุมันจริงๆอ่ะในมันใช้ธาตุน้ำได้มันมี Hydro Pump เลยนะลูเกีย
เออแปลก
จริงๆไฮลูเกียมี Hydro Pump นะฮะแต่ผมเอาออกนะฮะใส่ธาตุไฟแทน
เอ้ยพี่ไป
เพราะ Hydro Pump ผมไม่ค่อยได้ใช้ฮะ
คือแบบว่า
ไม่เคย
ถามว่าคือแบบว่า
ว่า
ตอนนี้อยู่ไหนกันแล้ว
เจออีเวลเหรอ
ถามถามว่าอยู่ไหนกันแล้วยังไม่เจอหรอก
อยู่ป่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
พิกัดมาสิ
ก็เดินอยู่แถวแถวเครื่องฮิวก็เดินตรงมาเลย
แถวเครื่องฮิว
มันเป็นป่าเดียวกันแหละแต่มันอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งเท่านั้นแหละ แค่เดินไปเดินมาเจอเรียวรู้เนาะผมนี่เงือบเลยนะครับยง ยงถึงแล้วเหรอ
เออคือ แอมโรปลาไม่ออก
เยี่ยมยอดไปเลยลูกเพี้ย ไหนอ่ะ
ปลาออกละ
อยู่เครื่องฮิวเนี่ย
คือเอ้ยริวรู้เกิดอ่ะ
ไหนอ่ะ
อ่าอยู่ตรงเนี้ย เห็นแอมโรปะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยริวรู้อยู่เนี่ยแบบบินขึ้นมาเจอเลยอ่ะ ถ้าเป็นตัวผู้ฆ่าถ้าเป็นตัวผู้ฆ่าตัวเมียจับ
จับดิ ตัวเมียจับใช่ไหมตัวผู้ฆ่าเพื่ออะไร
เพราะว่าตัว
ตัวผู้อ่ะ
ตัวตัวผู้หาง่ายตัวเมียหายาก
จริงไหมเนี่ย
นั่นคือความจริง
กูจับแม่งทุกตัวนนจับเปล่า
นะพี่จัดการแล้ว
ไม่พี่อย่าจับพี่จะจับอีวุย
โอเคงั้นเตรียม
ไป
คือมันจะมืดอีกแล้วอ่ะแล้วอีวุยก็ยังไม่เกิด
หาดิครับพี่ครับวันนั้นพี่เดินมาตรงนี้เว้ย พี่เจอมันเกิดอยู่บนต้นไม้ตรงนั้นอ่ะสองตัวไว้มาร์ค พี่นี่อึ้งไปเลยนะยง
เอ๊ะมันเกิดเป็นฝูง มันเกิดเป็นฝูง
แล้วมันเกิดเกิดเป็นฝูงอ่ะ
เออแต่บางทีมันก็เกิดตัวเดียวอะไรเงี้ย
เนี่ยวันนั้นเดินมาปั๊บเจออยู่บนตรงเนี้ยสองตัว ผมนี่จับไม่ทันเลยครับ สรุปวันนั้นได้แค่ตัวเดียว
คือเวลามาแคสเกมนี่เจอนะ
ใช่วันนั้นเดินเล่นเจอ
พอมาแคสปุ๊บ สองสามตัว
หายากเลย หายากเลยทันที โชคชะตาไม่มีสิทธิ์
แม้แต่เสียงก็ไม่ร้อง
นั่นน่ะสิไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย อีวีให้ชื่นใจหน่อยสิ
ปิดเสียงเกม ปิดเสียงเกมอยู่อ้อ
โง่โง่เลยว่าเล็กโง่ ไม่ได้ยินเสียงโปเกมอนอะไรสักตัวเลย
พ่อเอาพ่อเอานกบินสูงเกินไปวะ
เฮ้ย อะไรน่ะ ม้าคอยคิงสีทอง
โมอ่ะ
จริง
อยู่ตรงไหน
เนี่ยหลังมันสีทองแล้วเนี่ยมาดูดิ
อ้อ
อ๋อไม่เชื่ออีกอะไรวะ
ไอ้เนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ย
หลังมันสีทองเห็นไหมน่ะ
ก็มันก็เป็นอย่างนี้ทุกตัว
โอ้ไม่เชื่ออีกโอ้อะไรวะโอ้
ก็เป็นอย่างนี้ทุกตัว
บอกว่าหลังมันสีทอง
อ่ะฮะ
คนกี่คนตอนนี้วะมาฮะ สามสิบหกน้อยยังวะ อ๋อห้าทุ่มแล้วโอเค
คือมืดอีกแล้ว
โอ้ย มืดเราทำอะไรดี ฮะ
นั่งตกนั่งตกเบ็ดดีกว่า
เอ้ยเอาเบ็ดมาให้พี่ดิพี่มีเบ็ดอะมาตกดิ
เอามาเอามาเอามา แกกินซะ
ไปตกตรงนู้นไป
อร่อย กินนมไปไหนอ่ะ
มามาตกตรงนี้มาไปไหนล่ะ
ลูคาริโอเลย
ตามมาเร็ว
อ๋อยัง
ไม่ไม่บีโดตัวนี้มันตัวใหญ่วะฮะ
ลองลองลองเอาเบ็ดขี้ขวาตีมันดิ
มันก็จะสู้กับเราไง
เออ อีวีเป็นไรวะสองวันแล้วยังไม่เกิดเนี่ย
นั่นนะสินั่นนะสิ คัดคลิปไหม
อืม
ไม่ต้องหรอก
อีกสักวัน
อ้าวเคลียร์แหลกโอ้โหผมนี่อึ้งไปเลย มืดจังเออ เอาเป็นว่า
ผมพูดกว่า
เดี๋ยวตัดมาตอนเจออีวุยเลยแล้วกันโอเคครับ ตัดมาตอนเจออีวุยแล้วกันโอเค อ่ามาแล้วครับตัดกลับมาฮะอันนี้เจออีวุยแล้วครับน้องผมเจอฮะเมื่อกี้ผมก็ไป นั่งว่างๆฮะไม่ได้ทำอะไรให้น้องเขามาหานะฮะ
ตรงไหนอีวีวะพี่
<laughs> เป็นคนดีไหม
นี่นี่นี่ เห็นพี่ป่ะ
ก็หากันอยู่สามวันได้ในเกม
พี่เห็น พี่เห็นผมไม่เห็นอะ
ไหนวะ
คือแบบออกเกมใหม่อะ
มาร์คเห็นตัวพี่ป่ะ
เอ้ยอย่าค้างอย่างนี้ดิไม่ดีไม่ดีรู้เปล่า
เห็นเห็นเห็น
ไหนวะนนท์ไหนวะอีวุย
พี่มาพิกัดยัง นี่เห็นผมป่ะ
กำลังไปกำลังไป
มา ทีมหาผมนี่
ไหนอะ
ผมอยู่ตรงไอ้มาร์กอะอยู่ตรงไอ้มาร์กอะอยู่ตรงไอ้มาร์ก
ไหนมาร์คอยู่ไหนอะ
ตรงไอ้มาร์ค มาร์กอยู่หลัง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 หันหลังมาหันหลังมาหันหลังมาหัน
เฮ้ยมัน มันยืนนิ่งแล้ว มันยืน
พี่
หลัง
นิ่งแล้วอะ
เจอนาเอโทรุอ่ะ <laughs> อยากจับอ่ะ
ไป ไปหันหลังหันหลังมานี่
เฮ้ยมันกำลังยืนนิ่ง
มาร์คเป้า มาร์คเป้าไว้
เฮ้ยพี่นนท์มาเฝ้าพี่นนท์มาเฝ้าผมเฝ้าให้เป็น
ไป เอางั้นมาร์คไปเรียกพี่ไปมา
มาเฝ้าดิ มันอยู่บนต้นไม้
โคตรวุ่นวายเลยเหี้ย
มันอยู่บนต้นไม้เฝ้าไว้ มานี่มานี่
พี่ไปนายทะลุเดี๋ยวจัดเอง
นี่ อ่ะเนี่ยอยู่บนต้นไม้อะ
เออเออเห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ยเอ้ยมันวิ่งไปไหนอะมันดิฟมันดิฟ
อยู่ตรงนี้
จับนะฮะปังปังยัดหน้า
เฮ้ยอีวีตัวหนึ่งพี่นนท์อีวีตัวนึงพี่นนท์สองตัวนะพี่นนท์
อื้อหือเยอะแยะเยอะแยะ
ไหนไหนไหน
เนี่ยตามมาตามมาตามมาโอ้โห
เกลื่อนนะฮะ
หัวมา
พี่นนท์หกตัวพี่นนท์
อะไรวะ โอ้โหตรงไหนวะมา
จับให้บดเอาไว้มาร์ค
ก็เนี่ยหลังเขาตรงนู้นสองตัวใช่ป่ะแล้วก็ตรง
เอ้า เอ้ยมาร์คพี่พี่ฆ่าอีวุยว่ะ
ได้เวลเลยได้ยินเสียงเวลเลย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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  เอ้ยทำไม
ใครได้ผิดป่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว นั่นน่ะสิเมื่อกี้กูใช้ท่าอะไรวะกูใช้ Thunder Wave ไม่ใช่เหรอ
มาร์ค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 อยู่ไหน
กูใช้ Thunderbolt ไอ้เหี้ย
ผมผมอยู่บนเขามาช่วยเฝ้าหน่อยมีสองตัวที่หายแล้วจะเอาตัวไหนดีวะ
กดผิด skill ไอ้สัส
มาร์คอยู่ไหน
บนเขา
เร็ว
เขาไหนวะ
เอาไหนวะ
เฮ้ย ถ่ายถ่ายมีโอกาสต้องถ่ายไว้ปึ๊บปึ๊บ ไอ้เหี้ยอีกสองตัวอีกสองตัวหายไปแล้ว
เขาไหนวะมาร์ค
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าเพิ่งหายนะลูกอย่าเพิ่งหายอย่าเพิ่งหายที่รักที่รัก
ไหนวะไม่เห็นมีสักตัว
มีเห็นผมย่างอ้ออีวีอีวีอีวีร่วงแล้ว
ไหนอะมาร์ค
ออกไป
ผมอยู่บนผมอยู่บนเขา
บนเขา บนเขาวิ่งไปขึ้นยาก
กูขึ้นได้ที่ไหน
ลูเกียลูเกียลูเกียอยู่ไหน
เออว่ะกูมีลูเกียนี่ว่ะ ปาไม่ออกอีกไอเวน
ไอ้พิมพ์ไอ้นี่เช็คคนที่อยู่รอบๆอ่ะ
ครับ N A เนียนะ
เออ
พี่นนท์มาเฝ้าอีกตัวนึงแล้ว
พิมพ์ไม่ถูกแล้วอ่ะ
อ๋อ ตกตกตึกตึกตึก
อยู่ไหนกันวะ
ดูเข้าแล้วเข้า เฮ้ยตัวนึงเสียชีวิตไปแล้วแล้วตอนนี้เมื่อไปตอนคืนแล้วดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไหนกันนะ
ได้เห็นได้เห็นได้เห็น
สู้ไว้ก่อนดิสู้ไว้ก่อนดิสู้ไว้ก่อนดิ
มานะ ดูไว้ก่อนดูไว้ก่อน
แม่งเอ้ยเมื่อกี้ใช้ skill ผิดเซ็งเลยกู
ปลาปลาเวลสิบสามจัดการ นั่นแหละทางไว้ทางไว้
ไหนวะ
พี่นนท์ไปรับ
อ่าเดี๋ยวพี่ไปอีนี่เดี๋ยวพึ่ง
มึงเห็นกูได้ไงกันเนี่ย <laughs> กูถามจริงเหรอ เฮ้ยตัวอะไรวะ
พี่ไปอยู่ใกล้ๆนี่
ไปเทพ ไปเทพชาของเรานะครับ
เจ็ดสิบกว่าเมตร
ทำการ skill ภาพ
ก็มันมีท่าสายฟ้าสองอันนี้เออ
พี่ไปทำไมออก พี่ไปออกห่างเรื่อยๆอ่ะ
เอ้า มึงอะเดินออกห่างกูหรือเปล่า
ผมยืนนิ่งๆ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ออกยัง
ยืนเฉยแล้วอ่ะ
ออกยัง
อ่าพี่ไปเข้าใกล้แล้วเข้าใกล้แล้ว ทางเมื่อกี้เนี่ย
กูยืนอยู่เฉยแล้วเนี่ย
เอาพี่ไปเดินเดินเดินมาทางล่าสุดอ่ะ
อ่ะกูเดินแล้วเนี่ย
แล้วนั่นน่ะใช่ใช่ทางนั้นแหละทางนั้นแหละเดินมา
พี่นนท์แม่งแบบ
ไหนวะ
เดินมาเดินมาน่ะถูกแล้ว
กูต้องลงจากตรงนี้เหรอเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยนานไปเปลี่ยนม่อนแป๊บ
มันเริ่มห่างแล้วนะ
ไอ้เหี้ยนนท์ไอ้สัตว์ เอาพิกัดมาดิ
ไปรับไปรับยืนนิ่งทำชิดอะไร
มาพิกัดอันนี้วะเนี่ยที่ให้มาวะเนี่ยใช่ป่ะ
เออนั่นแหละอยู่แถวนั้นแหละเพราะมันเปลี่ยนพิกัดแล้วมันเดินไปทั่วแล้ว แต่อยู่ใกล้ๆอยู่บนเขาแหละ
อ่า แป๊บนึงนะใส่พิกัดก่อน สองเก้าสี่ศูนย์ นนท์ที่มึงจะเอาให้พิกัดกูตั้งแต่แรกก็จบละ เออนู่นไง เจอละ ใช่ปะวะ
วันนี้ไปก็ไม่ได้ป่าด้วยเธอ เจอจะไม่แปลกเลย
เอ้ยเจอโซโลอะ
ไม่กูบักบล็อกไม่ได้แล้ว
มาร์คระวังอ่ะระวังมันหลุดอ่ะ
โอ้เปลี่ยนมอนเรื่อยๆเปลี่ยนยาวๆแต่ถ้ากดผิดพลาดไปกดไปกดไฟแล้วกด skill เลยก็
เหี้ยกูกระโดดตั้งแต่แรกก็ข้ามได้ละ มันจะบักบล็อกอยู่นั่นแหละ
ผมบอกแล้วไอ้พวกบล็อกโอ้โห อีวีใช้
กูไม่น่าพกเลยจริงๆ
นั่นน่ะมาเฮ้ยนั่นแหละพี่ไปถูกแล้วทางแล้ว
จ้ะจ้ะกูรู้แล้วอีเวน
ไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็วขึ้น ดูเกีย
โอ้พี่ไปยี่สิบสี่เมตรไปหาผมไม่เจอได้ไงวะ
โอ้ย
นั่นน่ะข้างบนบนหัว
กูปาลูเกียไม่ออกไอ้เหี้ย โอ้โหนนท์กูจะขึ้นไปไงเนี่ย
ก็ค่อยปีนบล็อกใช้ซิกแซกนิดหน่อยกระโดด
นั่นน่ะออกแล้วออกแล้วออกแล้วเมื่อกี้
ออก ออกหน้ามึงดิ
นั่นน่ะ ออกแล้วนะผมไม่เห็นลูกเกียร์ออก
กูมองไม่เห็นน่ะ
พี่ไปออกเกมแล้วเข้าใหม่พี่เชื่อผม
เอาเกมเข้าใหม่พักเกม
กูต้องเซ็น เอ้ย กูเห็นแล้วแหละ
นั่นแหละขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมานี่เห็นผมป่ะ
เห็นจ้ะ
เห็นตรงนี้ตรงนี้ ลงมาลงมา น่ะเห็นวุ้ยป่ะ
คือ จระเข้ไงยืนจนเมื่อยแล้ว
วุ้ย
ออกเลยนะ
แป๊บนึงนะ จ้ะ
ระวังแคร์แลกเด้อ
Marowak, Marowak.
ปาเลยครับ
ไปโอ้โห เกือบกดท่าผิดแล้ว
โอ้อีวีนะครับเกิดทีเดียวหกตัวนะครับแต่เฝ้าไว้ไม่ทัน
เหลือตัวเดียว
เมื่อกี้เมื่อกี้นะฮะ จะดูทำไมอีวุยถึงตายนะครับ นี่ ดูนี่เลย มันมีท่านี่ครับ Thunderbolt กับ Thunder Wave เมื่อกี้ผมกดอันนี้ใช่ไหม โอ้โห เซ็งเลย ต้องใช้ Thunder Wave ติดพาอะไรแล้ว มาร์คชิแลกไปยังวะ
อะไรนะ
ชิแลก ชิแลก
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ใช่ไหม
ไม่เหลือละ
ถ้าไม่ใช่นะมึง
ปวดปวดหน้าปวดตาครับปวดหน้าปวดตาแง่
เดี๋ยวมีเหลือง เฮ้ย ทำไมเซิร์ฟเวอร์มันขึ้นว่าอะไรอะ ทำไมมันเป็นตัวหนังสือสี สี สีขาววะ หรือว่าลืมปิด ไอ้ลืมเปิดตัวสีไว้วะ ลืมเปิดตัวสีแน่นอนเลย
แต่ แต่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 
พ่อใครตายครับ
อ้าวเฮ้ยติดครับติดครับโอ้โห
งอ งอ โหด โหด ไง ที่การเปิด เอ่อ ลิงก์ สร้าง อ่ะ มา อ่า ได้ตัวหนึ่งละ อันนั้นดูเวลาคลิปก่อนว่านานยัง ไหนๆก็ได้ตัวนึงละ โอเค ไอ้นนท์ ไอ้เหี้ยมาร์ค ไอ้สัตว์
มาร์คมาร์คมาร์คไม่ใช่ผม
ไอ้เหี้ยมาร์ค
ผมไม่คนมาร์ค
ก็ อ่า จบแล้วนะมาร์ค เดี๋ยวคลิปหน้าทำสอน อ่า อีวีกายล่างนะฮะ อ้าว อ้าว
เฮ้ย ก่อนเดี๋ยวจบแล้วใช่ไหมโอเค ไปไปวัดไปวัดไปวัดอันนี้ดีกว่าอ่า ไออะไรวะ คอยคิงอ่ะ
พี่ยังไม่ได้จบคลิปเลยนะมาร์ค ทำไมมาร์คทำกับพี่อย่างเงี้ย
<laughs> ไม่รู้
มาร์ค กูน้อยใจว่ะ กูเบื่อโลกว่ะ
<laughs> ไม่ได้
ตรงนี้มีลาวาพี่
กูเบื่อโลกอ่ะ
พี่เรา เฮ้ยเบื่อโลกไปไหนวะ
กูเบื่อโลกอ่ะ
ตามไม่ไปเลยตามไม่ไปไป
มึงทำไมมันตายยากวะ
ยังไงมาก็ต้องตายก่อนพี่ไปเลยพี่ไปใส่ชุดพี่
วิธีฆ่าตัวตายของกูไว้มาร์ค
เฮ้ย
บินขึ้นบินขึ้นสูง
พี่ไปรอผมด้วยพี่ไปรอผมด้วย
กูเบื่อโลกมาร์คกูเบื่อโลก
พี่ไปรอผมด้วยอ้าวไม่ เออเออยังไม่ตายเอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
อ่า เออ เอ่อคลิปนี้ก็จบแล้วนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าทำมาสอนเอ่อ อีวุยกายร่าง
เฮ้ยมาร์คก๊อฟเกิด
อีวุยกายร่างยังไงนะฮะ
มาร์คก๊อฟไม่เอาเหรอ
อยู่สปาแล้วเนี่ย
ทุกทุกร่างนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปหน้ามาสอนกัน คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับจะไปเล่นเกมอื่นแล้ว <laughs> ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจุ๊บจุ๊บ ไปละ